สวัสดีครับ มื้อนี้น้องก็สิมาเฮ็ดต้มข่าไก่นั่นเองครับ มาเข้ามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยครับ อันนี้กะทิ อันนี้เนื้อไก่ คะน้อรสไก่ พริกซอย ตะไคร้ หัวหอม ข่า น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ อันนี้น้องอุ้งก็สิใส่พริกเผา เพื่อให้สีสันสวยงามและเพิ่มรสชาติได้เลยครับ อันนี้ใบมะกรูด ผักชีฝรั่งเลยครับ น้องอุ้งก็สิเริ่มใส่กะทิก่อนเลยเด้อครับ และน้องอุ้งก็สิใส่ทั้งหมดนี้เลยครับ ตะไคร้ หอมครับ แล้วน้องอุ้งสิใส่คะน้อครับ โอเค เลยครับ หอมกลิ่นกะทิแฮงครับ น้องก็สิมาใส่ไก่เลยนะครับ โอเค น้องก็สิมาใส่พริกซอยเลยครับ พริก แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกเผานั่นเองครับ โอเค สุดท้ายก็สิใส่ใบมะกรูดด้วยครับ ใบมะกรูด โอเค แล้วก็คน เติดเติดเติด ต้มข่าไก่นี่หอมแฮงเลยครับ ของโปรดน้องอุ้งเลยครับ มีประโยชน์สุขภาพดี อาหารดีมาก น้องสิใส่ผักชีฝรั่งเลยเด้อครับ ตักใส่ถ้วยเลยครับ พร้อมชิมเลยนะครับ นี่ สุดยอดอีหลี แซ่บอีหลีครับ คันซั้นก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องอุ้งเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ต้มข่าไก่แซ่บแฮงครับ โอ้ พระเจ้า แซ่บที่สุดในโลกเลยนะครับ